สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ โชคชะตาของคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับคนมีอายุนะห้วงเวลานี้ที่กำลังจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตของคุณให้มีความสุขสุขสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณนะห้วงเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกสงบสบายใจ แล้วก็คุณดูแลตัว take care ตัวเองได้ดีแล้วแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นขึ้นนะคะ เร็วกว่าที่คุณคาดคิดไว้ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นใครนะคะ เกี่ยวเนื่องกับความรักคุณก็มีเกณฑ์จะได้เนื้อคู่หรือว่าคู่ครองที่อายุเยอะมีฐานะค่อนข้างอย่างมั่นคงสมบูรณ์พูนสุขทีเดียว ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตมีเกณฑ์ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใครบางคนที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะหรือว่าจะเป็น New Energy ก็ได้เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในครั้งนี้นะคะ ให้คุณผ่านพ้นวิกฤตการณ์หรือว่าให้ชีวิตคุณที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่างที่บอกทั้งหมดทั้งมวลตัวคุณก็จะต้องพัฒนาตัวคุณเองด้วยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาล่ะ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำมันดอกรักนะคะ น้ำมันดอกรักกุหลาบป่าเน้นรักแท้รักเดียวรักมั่นคง เสริมพลังงานไวเบรชั่นในเรื่องของพลังดึงดูด ความรักความสุขความสำเร็จจะทันตามวันเดือนปีเกิด แล้วก็ดึงดูดกัลยาณมิตรผู้อุปถัมภ์ค้ำชู รายละเอียดทั้งหมดนะคะ ให้คลิกไปอ่านใต้ใต้คลิปนะคะ หรือบนคลิปที่ Instagram อ่านรายละเอียดอ่านรีวิว รู้สึกมั่นใจดึงดูดก็ค่อยติดต่อแอดมินนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่า พลังงานของ Emperor หนนี้ที่เป็นคนที่มีชะตาผูกพันกับคุณนะคะเป็นคนที่อายุเยอะนะคะ แล้วก็ Emperor เนี่ยยังอาจหมายถึงต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย แต่อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าคุณจะได้รับการ offer ไปต่างประเทศนะ เพราะพลังงานเขาเหมือนคงจะไม่ได้ย่างกรายหรือว่ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะหรอกนะ หรือหลายท่านอาจจะได้ลูกลูกค้าเป็นชาวต่างชาติแถบตะวันตกนะคะ หรือว่าตะวันออกกลางที่สายเปย์มากๆนะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเขาหรือเธอคนนี้กันเลยนะ เอาล่ะ ขอทราบพลังงานนะคะ เขาหรือเธอคนนี้หน่อย หืม คุณคนนี้อาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะ พลังงานเก้าเหรียญถามว่ารวยไหม รวยค่ะ ฐานะมั่งคั่งร่ำรวยมากเลยทีเดียวนะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเหรียญเต็มเลย น่าจะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินแล้วล่ะ เป็นสายเปย์เป็นเจ้าบุญทุ่ม ตามด้วย Sun นะคะ The Sun ไม่ต้องอ่านแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องอ่านแล้วล่ะ นะ การ์ดดีซะขนาดนี้ อืม ลูกๆ หลานๆ เพื่อนๆ ของอาจารย์ซันก็จะได้มีความสุขสุขสบายสักทีนะ ดูจากพลังงานแล้วดีมากๆทีเดียวอ่ะ ดูซิ อ๋อ คุณน่าที่จะรอคอยสิ่งต่างๆเหล่านี้นานนะคะ หรือว่าในจิตใต้สำนึกของคุณคุณต้องการแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างที่บล็อก หรือว่าอาจจะ time frame ไม่เหมาะสม เดี๋ยวอาจารย์ซัน clarify ให้ หรือว่าคุณหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าดิวอยู่กับคนที่ไม่ใช่อยู่ณช่วงเวลานี้นะคะ เอาล่ะ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณทั้งคู่ก็จะได้เจอกันนะคะ พลังงานของหกไม้เท้ามันก็คือความสำเร็จแล้วก็ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างจะรวดเร็ว แต่เดี๋ยวซี่มันจะมีการตัดปิดจบอะไรบางอย่างแน่ๆ คนคนนี้เป็น new energy นะคะ เป็นพลังงานใหม่ที่คุณไม่เคยเจอ แต่ว่าเขานะคะจะรู้สึกถูกชะตากับคุณมากๆนะคะ อาจจะเป็นถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็น love at first sight นะคะ รักแรกพบก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นคู่ค้าทางธุรกิจคุณก็จะได้คู่ค้าคู่บุญ หรือว่าถ้ากำลังจะเปลี่ยนงานคุณก็จะได้งานคู่บุญนะคะ ช่วยส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน ทำให้งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ ในงานที่ทำอยู่นะคะ อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าคุณจะได้รับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ท่านอาจจะย้ายเข้ามาใหม่ หรือว่าเหนือคุณขึ้นไปที่คุณไม่รู้ ที่เขาคอยส่องคอยสปาย คอยดูพฤติกรรมคุณทั้งหมด แล้วเขารู้ว่าคุณของจริงนะคะ เขาตัดสินใจเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เลยนะคะ เกณฑ์การโยกย้ายไปตกถิ่นฐานงอกเงยเจริญเติบโตที่ต่างถิ่นต่างแดนก็จะเกิดขึ้นจากเขาหรือเธอคนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานเก้าเหรียญก็นับจากนี้อีก เก้า สัปดาห์ เก้า เดือนขึ้นไปบวกลบ คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเจอเขาหรือเธอคนนี้ พลังงานเหมือนว่าโสด น่าจะโสดมานานจนกระทั่งอายุเยอะ หรือว่าไม่มีพันธะครอบครัวเลย ถ้ามีเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนในพันธะครอบครัวนั้น เขาก็เรียกได้ว่ามีเสถียรภาพมั่นคงมั่งคั่งพอที่จะดูแล take care ผู้หญิงที่เขารัก คุณผู้ชายก็เรื่องการงานอาจารย์บอกแล้วเนาะ ส่วนถ้าเรื่องความรักผู้หลักผู้ใหญ่จะนำพาความรักมาให้ ผู้หญิงคนนี้เป็นสาวโสด แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นพลังงานของสาวโสดที่ไม่ชอบมีความ อาจจะเรียกได้ว่า virgin น่ะอาจารย์ซันว่าแบบนี้อาจจะไม่เคยผ่านใครมาเลยนะคุณเป็นคนแรกคนเดียวแล้วก็คนสุดท้ายของเขานะจะมีลักษณะแบบนี้มันจะมีเหรอคะเหรอครับอาจารย์มีค่ะมีมีนะคะมีเยอะด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้มาเป่าประกาศความสำเร็จให้ใครได้รับรู้นี่ว่าเขาได้คู่รักที่ยอดเยี่ยมแบบนี้แล้วก็คุณก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เขาหรือเธอคนนี้ Emperor รวมกับเก้าเหรียญบุคลิกหน้าตาสวยหล่อฟันธงตรงนี้เลยต่อให้อายุเยอะนะเขาจะดูฟิตดู firm ดูอ่อนวัยมากๆดูสมดุลกับคุณถ้าคุณอายุน้อยกว่าเขาอ่ะมันก็จะเหมือนพี่เหมือนน้องอ่ะมันไม่ได้เหมือนลุงกับหลานเหมือนป้ากับหลานไม่ใช่แบบนั้นนะคะแล้วก็คุณทั้งคู่มีเสน่ห์ดึงดูดใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าพลังงานด้านหลังสำรับของอนาคตเนี่ยนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดใจซึ่งกันและกันเป็นเนื้อคู่ที่เฝ้ารอคอยให้ได้ตามหานะคะจนกระทั่งพบเจอเพราะว่า Four of Swords อยู่ตรงนี้คุณคิดถึงตลอดเวลาแหละคุณคิดถึงความรักที่สมบูรณ์แบบคิดถึงคู่ที่สมบูรณ์แบบแต่มัน push and pull อยู่นะคิดถึงฝันถึงแต่ก็รู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้ก็เลยอาจจะไปดีลกับคนที่ไม่ใช่แล้วสุดท้ายคนที่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดีนะคะเร็วๆนี้ถ้าคุณดีลกับคนที่ไม่ใช่เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณต้องบล็อกเขาค่ะเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์แล้วคุณไม่ happy หรือว่าในขณะเดียวกันนะเขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาพร้อมๆกันกับคนที่คุณดิวอยู่แต่ถ้าถามอาจารย์ซันนะอย่าลากยาวบล็อกให้ยิ่งโสดเร็วยิ่งดีเราจะได้โล่งพอที่จะเจอเขาและอย่าโกรธอาจารย์ที่บอกให้คุณอยู่คนเดียวให้ได้คุณต้องอยู่คนเดียวให้ได้ต่อให้เลยถึงเก้าเดือนก็เถอะคุณต้องอยู่แล้วคุณต้องทำให้ได้เดือดร้อนด้านไหนให้ไปทางนั้นอย่าคิดว่าหาคนมาใช้หนี้แทนหาคนมาเพื่อให้เงินก้อนใหญ่มันไม่แฟร์นะคุณลองคิดถึงถ้าเป็นคุณน่ะนะคบใครอยู่บางคนเจอคนคนนี้รักชอบแต่เขาขอเราในสิ่งที่เราไม่ได้ก่อหนี้เขาก็ไม่ได้ก่อนะคะเงินก้อนโตเขาหามาน้ำพักน้ำแรงแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คาดหวังหรือไม่ได้หมายความว่าให้ไปเอาคนจนอะไรแบบนั้นแต่หาคนที่เขาใจดีมีน้ำใจเหมือน Emperor นี้ค่ะเพราะว่าพอเขารู้ชีวิตคุณหมดคุณไม่ต้องแอะหรอกว่าจะเอาก้อนใหญ่ขนาดไหนเขาให้คุณเองเขา offer คุณเองแต่คนคนนี้เขาจะต้องเดินทางมาเจอตัวจริงแต่ระหว่างนั้นมีการให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะหลายๆท่านที่เจอคลิปนี้มีเกณฑ์ได้ไปเจริญรุ่งเรืองต่างที่ต่างถิ่นนะแต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดคือต่างชาติค่ะมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายการงานหรือว่าตัดสินใจไปทำงานที่ต่างประเทศถ้าต่างประเทศ ถ้ามีเอเย่นมานะคะ บอกว่าสมัครฟรีโน้นนี้ทำงานได้เงินฟรีอย่าไปเป็นพวกค้ามนุษย์นะคะ ถ้าเจอคู่ในโซเชียลมีเดียเช็คสแกมเมอร์ชีวิตต้องอยู่บนความปลอดภัยและชาญฉลาดไว้ก่อน อยู่ในดินแดนของความสว่างและมีสติปัญญา อย่าให้อารมณ์อารมณ์ ความโลภ ความหลงเข้ามาครอบงำให้เจออะไรก็อุ๊ย อาจารย์ซันทายไว้รีบจะครุบไม่เอานะคะ ไม่เอา ใช้สติปัญญาให้ดีแล้วก็จะต้องเป็นคนตรงตามลักษณะนี้ ลักษณะไหนคะ เป็นคนซีเรียสจริงจัง ถ้าคุณเจอในเว็บเดทนะคะ อีกประมาณ เจ็ด วันหรือ เจ็ด สัปดาห์ขึ้นไป มีเกณฑ์จะรู้การเดินทางมาของเขา เพราะคนคนนี้ชอบอะไรทุกอย่างที่เป็นจริงเป็นจัง ความเป็นเพร่อนะ ไม่ชอบการตบตา ไม่ชอบการหลอกลวง ดังนั้นโปรไฟล์อย่าใช้แอปพลิเคชันเกินไปนะ หนูๆ น้องๆ พี่ๆ เขาเจอเดี๋ยวเขาใส่เกียร์หนีเด้อ นะคะ ใช้แต่พอดีพอดีนะคะเอ่ออาจจะปรับสีผิวให้สว่างใสขึ้น แต่ให้งดงามตามวัย Be proud of yourself เพราะว่าเขาจะรักคุณในแบบที่เป็นตัวคุณ อาจารย์ซันบอกว่าเขา love at first sight ใช่ไหม เขาจะรักคุณในแบบที่เป็นตัวคุณ ไม่ใช่ตกหลุมรักรูปภาพที่คุณปั้นแต่งเป็นใครก็ไม่รู้อะ แล้วพอมาเจอคุณแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้นะคะ ให้เขาตกหลุมรักความเป็นคุณ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยสำหรับโปรไฟล์ สะอาดสะอ้านสวยงาม สว่างไสวสดใสสบายตายิ้มอย่างจริงใจนะคะ มี activity หลากหลายให้เขาได้สัมผัสจับต้อง เขาจะจำคุณได้นะคะ กลิ่นอายของความเป็นคู่กันมันมี มันไม่ต้องคุยนาน ถ้าคนที่ยากนี่โอตะบันไปเถอะ ส่งรูปไปเถอะ คุยไปเถอะนะคะ เขายังไงเขาก็ไม่มา เพราะเขามีตัวเลือก แต่คนคนนี้ไม่มีตัวเลือกมาแบบจริงจัง ซีเรียสนะคะอาอาจารย์ซันอ่านให้ครบแล้วเนาะ มาทั้งอาจจะในเรื่องการงาน คู่ค้าทางธุรกิจ แล้วก็เนื้อคู่ได้ด้วยตามนี้นะคะระยะเวลาอาจารย์ซันบอกไปแล้ว รูปร่างบอกไปแล้วนะคะ ฐานะหน้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็นเจ้าที่ระดับสูงนะคะ การทูตได้นะคะ แล้วก็ข้าราชการระดับสูงเกี่ยวกับกระทรวงทบวงกรมต่างประเทศนะ เพราะต่างประเทศนี่เขาจะไม่ถือยศถือศักดิ์ค่ะ คนที่อยู่ในเว็บเดทโปรไฟล์ดีๆ เป็นถึงผบทบอะไรก็มี เขาถือว่านั่นเป็นแค่งาน แต่ชีวิตส่วนตัวเขา เขาหาผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งที่เขาจะรัก ที่เขาจะสามารถดูแลและใช้ชีวิตอยู่ไปจนตลอดชีวิต แต่ว่าอาจารย์ซันมีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวเนื่องระหว่างสองพลังงานก็คือตะวันตกกับตะวันออกกลางนะคะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณชอบคนไทยด้วยกัน เขาก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยนะคะ มีความเป็นไทยสูงนะคะ เป็นคนไม่ลอกแลกเหลวไหล ไม่คบซ้อนนะคะ เช็คให้ดี อ่า แล้วก็อาจจะเป็นลูกครึ่งได้นะคะ ลูกครึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างศาสนาในไทย หรือว่าอยู่ไกลกัน อยู่คนละพื้นที่ หรือว่า ด้วยเรื่องโชคชะตาของการงานก็อาจจะดึงดูดให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันได้โซเชียลได้อยู่ที่อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามพลังงานของ Two of Swords คุณอาจจะลังเลใจเพราะโปรไฟล์ดีนะ The Sun ขึ้นคือเขาหรือเธอคนนี้โปรไฟล์ดี แต่อย่างที่บอกคนนี้ Emperor เป็นหลักคือเขาจะอายุเยอะกว่าคุณ แต่ว่าโอ้โห ตัวตนเขาเนี่ย ดูเด็กกว่าตัวเยอะเลยนะคะ ดูหล่อดูสวยจนคุณรู้สึกว่าโอ้ยแล้วเราอะเราทำไมก่อน เราก็มีดีไง จิตใจของเราภายในของเรามันยอดเยี่ยมถึงจะดึงดูดคนที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือพัฒนาตัวตนให้ยอดเยี่ยมไง เราก็ทำตัวให้มันเลอค่าคู่ควรนะคะ บุคลิกลักษณะเสื้อผ้าหน้าผมเป็นตัวของตัวเองในแบบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหาตัวเองให้เจอนะ ไม่ต้อง เราอาจจะมีไอดอลได้ แต่ว่าเราไม่ต้องไปตามเขาเยอะ ดังนี้เป็นต้นนะคะ เอาละน่าที่จะครบถ้วน เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Universe นะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ทรงพลังมากๆเลย ขอให้เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้คุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ในเร็ววันนะ อืม ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณไหนดูซิอืม ความรักจะสามารถเอาชนะชนะทุกอย่างค่ะคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณศรัทธาในความรักอีกครั้ง แล้วก็เขาจะทำให้คุณภูมิใจในตัวเอง ที่คุณอดทนเฝ้ารอคอย แล้วก็พัฒนาตัวเอง ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่เป็นตัวของตัวเอง เขาจะรักในความเป็นตัวคุณอย่างที่อาจารย์ซันบอกในครั้งแรกนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะคะ คุณจะได้คนที่เข้ามาร่วมแรงร่วมใจกัน หรือว่าเข้ามาดูแล take care แต่ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าการเข้ามาของเขามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนดวงชีวิตของคุณ ปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิต เช่นเปลี่ยนงานคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะ เขาอาจจะสนับสนุนคุณเรื่องงานนะ อาจารย์ซันถึงได้บอกว่าถ้าคู่คุณเขาพร้อมจะดูแล support อ่ะ ให้ถ้าเขาถามว่าคุณต้องการอะไร คุณก็บอกไปเลยว่าฉันมีโปรเจกต์งานอยู่ตรงนี้ และฉันต้องการงานงานตรงนี้ เขารักคุณนะคะเขาจะมอบทุนให้ ขออาชีพดีที่สุด อย่าขอเพียงแค่เงิน เพราะใช้แล้วมันหมดไป แต่ถ้าขออาชีพมันเป็นของเรา แล้วมันจะเป็นของเราไปจนวันตาย แล้วเงินจะกินใช้ไม่หมดไม่ขาดสาย จำเอาไว้นะคะ ตราบใดที่เรามีลมหายใจ ชีวิตเราขับเคลื่อนด้วยงานแห่งชีวิต ที่มี passion มีความสุขตามกำลังตามวัยตามสมควรนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ